สวัสดีจ้า คิดถึงทุกคนนะ แล้วก็คิดถึงวันที่เรากินเป็ดด้วยกันน่ะ เป็ดรูบี้อ่ะจำได้ปะ <laughs>
คิดถึงอะไรในสนามกีฬา คิดถึงร้านราดหน้าโตก็แล้วกันนะ เพราะเล่นไพ่ทีไร เลิกดึกไปกินราดหน้าร้าน ราดหน้าโตทุกที
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสนามกีฬาทุกท่าน ผมในฐานะเขยสนามกีฬาคนหนึ่ง ความทรงจำไม่เคยรู้ลืม คือบ้านแม่ยายผม เล่นไพ่ทุกวันจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเล่นไพ่อยู่ขอบคุณครับ
อ่าวันอาทิตย์แล้ว นอน เตี้ย ติง ตุ๋ย ตอง ไปเล่นม้า
ก็สิ่งเก่าๆที่ ที่เห็นตั้งแต่เด็กสมัยเด็กเออเพื่อนเพื่อน ทุกคนที่เคยเล่นเคยอะไรด้วยกัน เอออยากจะกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิม มันจะได้มีความรู้สึกที่ที่ดีๆมีอะไร ต่อกันอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงสมัยเด็กๆนะ ทุกคน เคยเล่น บอลเคยเล่นอะไรด้วยกัน หลังสนามเทนนิส เล่นยิงปืนปีนป่ายอะไรเล่นว่าวว่ายน้ำด้วยกันอะไรด้วยกันอยากให้กลับมาเป็นแบบนั้นอีกมันคงจะไม่นั่นแล้วกาลเวลามันเปลี่ยนไปเยอะ มันก็ต้องใช้ชีวิต วันข้างหน้า
ผมเนี่ยโตขึ้นมาได้เพราะอะไร อย่างแรกเลยอ่ะปฏิเสธไม่ได้เลยเราโตมาได้เพราะพ่อแม่ที่เราเลี้ยงเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็ก
ใช่
กับสองวงเล่าครับที่โตแล้วตัวใหญ่มาได้ถึงบัดนี้วงเล่าครับ คุณเล็กครับวงเล่ามีอะไรให้คุณบ้างครับที่ที่มากกว่าเหล้าครับ
มีกับแก้มครับ
กับแก้มเยอะไหมครับเยอะไหมครับวงเล่าเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับ
อ้าวคุณชานรงค์เชิญคุณชานรงค์หน่อยครับคุณชานรงค์ครับ โอ้ซูมซูมนู้นหน่อยซูมนู้นหน่อยธุรกิจเยอะเหลือเกิน
อ๋อนี่อัดเหรอนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสวยเว้ย
เดี๋ยวไปถาม อ๋อ หนึ่งร้อยบาทครับ
เหรอ
ใช่ครับเอาไหมครับ
จัดไปเลย
อ่ะ
อ่า เราก็คิดถึงวันสงกรานต์นะ ทุกปีที่มีงานจัดทำบุญ เราจะไม่ลืมเลย แล้วก็ เวลาไปจากบ้านพักไปแล้วนะพอถึงวันสงกรานต์ทีไรนะ เราก็นึกถึงทุกทีที่ไหนก็ไม่สนุกเหมือนที่บ้านพักสนามกีฬาของเราเลย จริงๆนะ แล้วเราเรากินกันตั้งแต่พระไปกลับวัดไปแล้วเราก็กินกันแบบยันเย็นยันมืด
กินหรือเล่นไพ่กินหรือเล่นไพ่
ทั้งกินทั้งเล่น เราจำไม่ลืมเลยงานวันทำบุญสงกรานต์เนี่ยนะ ของบ้านพักสนามกีฬาเรานี่ โอ้โห จำไม่เคยลืมเลย จริงๆ
สิ่งของที่ประทับใจมากที่สุดที่บ้านพักสนามกีฬาที่ไม่เคยลืม เป็นแม่งานณวันสงกรานต์แบกโต๊ะเก้าอี้ จิปาถะอาสนะพระทุกอย่างนั้นน่ะเป็นเป็นสิ่งที่จดจำและเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่ทำมาสืบสานของผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านพักสนามกีฬาสืบทอดกันมา แล้วก็เป็นแม่งานให้น้องต้นน้องโอ ก็เป็นแม่งานอยู่นั่นแหละแบกโต๊ะแบกเก้าอี้จัดสถานที่ให้เป็นความทรงจำที่ไม่เคยลืมแล้วก็ตั้งใจจะทำให้น้อง ทั้งสองคนด้วยความเต็มใจ รักทุกคน
สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกคนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกรักชาวสนามกีฬาทุกคน สิ่งที่นึกถึงในบ้านพัก ผมนึกถึงการเดินส่งผ้าของทุกๆบ้าน และจะมีอยู่บ้านหนึ่งนะฮะ ที่ว่าจะมีคนมายืนหน้าบ้าน และยืนเท้าสะเอว และตะโกนว่า ไอ้โจ ส่งผ้า นั่นคือสัญญาณของการเดินขบวนส่งผ้าของชาวสนามกีฬา รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ก็ดีใจนะคะที่มีวันนี้ คิดว่าจะไม่ได้เจอกับเพื่อนๆสนามกีฬา ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคน คิดถึงทุกอย่าง คิดถึงเรื่องอาชีพ รับจ้างซักผ้า
เรามีการศึกษาได้ แต่คนที่เราลืมไม่ได้ คือคนนี้ เราจะดูแลเขาจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ไปซักผ้ากันเร็ว เร็ว เร็วได้เวลาซักผ้าแล้ว ซักเปล่า ซักผ้ากัน
พูดถึง บ้านพักสนามกีฬาเหรอครับ มันเป็นหมู่บ้านนกเพนกวิน มันคุยกันหัวบ้านท้ายบ้านไม่มีวันหยุด คุยกันทั้งวันทั้งคืน เราสนุกกันมากเลย เราขายของ เราตากผ้า เออ ตากผ้า เรามีสัตว์เลี้ยงทุกบ้านเลยนะ รู้เปล่า จำหนูตัวใหญ่ๆได้ป่ะที่มันวิ่งอยู่อะ แม่มันตัวใหญ่จริงๆ ไม่เคยกลัวพวกเราเลยเนาะ สามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมา เรารักพวกเรา รักกันจริงๆนะ บาย
เอ่อในส่วนของส่วนที่คิดถึง น่าจะเป็น ซุ้มกระดิ่งทองนะ ซุ้มกระดิ่งทองนี่เคย เคยได้มันมันเป็นมันเป็นเหมือนศูนย์รวมอย่างหนึ่งที่มานั่งรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มานั่งรวมกันนั้นสุดท้ายก็โดนรื้อ นะเนื่องจากผู้ใหญ่ไม่ชอบ อาจจะเป็น ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านก็ด้วยแหละตีสี่ตีห้านะ ตามนั้นนะ ถ้าถามความรู้สึกดีๆของสนามกีฬาที่เคยอยู่ในตัว เนาะ มันมีหลายๆอย่างมันมีรู้สึกมันเป็นความผูกพันอะตั้งแต่เกิดมาจนโตมาถึงปัจจุบันเนี้ย มันสิ่งที่มันลืมไม่ได้เลยคือมิตรภาพ แล้วก็ความผูกพันที่มันมีกันตั้งแต่ ตั้งแต่เนิ่นนานมาไม่ว่าจะเป็นมันมีความสุขตั้งแต่ได้เล่นกีฬาด้วยกันได้กินเหล้าด้วยกันได้คุยกันได้ช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆไม่ว่าเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรต่างๆแม้กระทั่งในชีวิตของปัจจุบันก็ยังคุยกันอยู่เรื่องนี้ มันเป็นความรู้สึกที่มันยากกับการที่ลืมเลือนเพราะฉะนั้นสนามกีฬาก็อยู่ในใจเสมอขอบคุณครับ
วันนั้นมีเรื่องอยู่ แค่ตอนหนึ่งที่จำแล้วไม่เคยลืมและลืมไม่ค่อยลงเลยรักเพื่อนทุกคนแต่เหตุการณ์วันนั้น แหมหลอกให้เราไปนอน นอนเช้าเดี๋ยวเจอกันนะจะเจอกันที่ไหนได้ตื่นมาไม่เจอเลย คนที่เรา รักและเอ๊ะมันไปไหนเนาะหน่อยแน่ ไม่อยู่เขาบอกหนีไปเที่ยววังตะไคร้ไม่เจอ ไม่เคยลืมเดินหัวบ้านให้บ้านนี่เดินหัวบ้านให้บ้าน ไม่เคยลืมเลยมันวันนั้นจำไม่ลืมมีโอมี โตมีโอมีช้างมีเปียวมีอ้อ ไอ้เงาะ แม่วันนั้นประทับใจมากเลย ประทับใจจริงๆโหดโหดมาก แต่ก็ รัก เพราะเหตุการณ์มันก็ผ่านพ้นไปแล้วและตอนณปัจจุบันนี้ก็รักทุกคน บ้านสนามกีฬาที่เราวิ่งเล่นกันมาเด็กๆแล้วไม่เคยลืมมันจำอยู่ใน จิตใจของพวกเราทุกคน ว่าวิ่งเล่นเติบโตมาด้วยกัน แต่ก็ประทับใจบ้านพักสนามกีฬาของเราทุกคน รักและก็ไม่เคยลืมทุกคนนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวสนามกีฬาทั้งหลาย เรามีความยินดีที่เราอยากจะคุยให้ฟังว่า